Hey you ถ้า you ชอบอะไรใหญ่ๆ ลองอันนี้หน่อยไหม I ว่าใหญ่มาก
ใหญ่จริง ไม่จกตา
คนส่วนมากชอบคิดว่า Eco Car เนี่ยมันเป็นรถประหยัดน้ำมันเครื่องเล็กๆ ภายในมันก็ต้องเล็กๆ แต่สำหรับรถวันนี้ที่ผมเอามารีวิว ผมไม่เล็กนะครับ ต้องบอกว่าความใหญ่เนี่ยมันไม่ได้มีแต่ภายในนะครับ ที่ฝากระโปรงท้ายก็ใหญ่ด้วย แล้วมันดีสำหรับใครล่ะ มันดีสำหรับคนที่อยากจะซื้อรถไว้ใช้ในครอบครัว ซึ่งก็มีผู้ใหญ่มีสมาชิกในบ้านพอสมควรนะเนาะ เวลาไปไหนมาไหนเนี่ยก็อยากจะได้รถที่นั่งสบาย แต่ไม่อยากได้รถที่เครื่องยนต์ใหญ่ด้วย เพราะว่าส่วนมากรถใหญ่ๆ ก็จะเครื่องยนต์ใหญ่ใช่ไหมซึ่งมันจะทำให้เราเปลืองน้ำมันนะครับในการเดินทาง ซึ่ง Nissan Almera เนี่ยเป็นรถ Eco Car ซึ่งมันประหยัดน้ำมันด้วย และภายในกว้างใหญ่ด้วย ดังนั้นครอบครัวที่เพิ่งเริ่มสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับ ก็จะได้ไม่ต้องเปลืองเงินค่าเชื้อเพลิงหรือค่าน้ำมันเยอะ ในขณะที่ถ้าจะไปไหนกัน ก็ยังได้เรื่องของความสะดวกสบายภายในที่กว้างใหญ่นั่งสบายไปได้ทั้งครอบครัวนะครับ ใครสนใจรุ่นนี้อยู่ ไปดูรายละเอียดกันต่อดีกว่า
Nissan Almera คันนี้เป็นรุ่น 1.2 ESL Auto มาจากโรงงานเลยนะครับ รถคันนี้เป็นรถมือเดียวออกห้างจากป้ายแดงปัจจุบันใช้งานมาแค่ 100,000 กับ 6,000 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ตกเฉลี่ยระยะเวลา 10 ปีที่ผ่านมาลูกค้าใช้แค่ปีละ 10,000 กับ 600 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ถือว่าเป็นรถใช้น้อย ภายนอกมือเปิดประตูจะเป็นแบบ grip ท้าย แล้วก็เป็นโครเมียมด้วยนะครับ แล้วก็ลูกค้าใส่ปลายท่อไอเสียสแตนเลสมาให้เรียบร้อยแล้ว นอกเหนือจากนั้นลูกค้ายังแต่งเพิ่มเติมในส่วนของกล้องมองในขณะที่ถอยหลัง และแต่งล้อแม็กมาให้เรียบร้อยแล้ว ถือว่าภายนอก ก็ดูดี 90%กันทีเดียว แต่ในส่วนของ ที่ไม่ครบ 100%เพราะว่าเคยมีเก็บสีมาบ้างแค่ผิวภายนอกนะครับ อย่างเช่นประตูหน้าซ้ายขวาเล็กๆน้อยๆ น่าจะไปเปิดเบียดหรือไปเปิดโดนอะไรมาเป็นรอย ก็เลยมีเก็บสีมาบ้างเล็กๆน้อยๆ โครงสร้างเดิมทั้งคันการันตีให้เลยนะจ๊ะ ในส่วนภายในอย่างที่บอกครับเป็นรถที่กว้างใหญ่ฟังก์ชันการใช้งานอะไรค่อนข้างดี อันนี้มือจับเวลาดึงปิดประตูเนาะก็สามารถเก็บของอะไรในนี้ได้ แล้วก็มีช่องเก็บของด้านล่าง วางขวดน้ำใหญ่ๆได้เลยนะครับ ตรงนี้มีที่ เก็บของใต้ลิ้นชัก หรือถ้าจะเก็บแบบไวๆยัดเข้าไปตรงนี้ได้นะครับ ได้1ฝ่ามือ แล้วก็ตรงคอนโซลกลางตรงหน้าเกียร์เนี่ยก็คือวางแก้วน้ำได้ อันนี้ดีตรงที่ว่าเว้าเข้าตรงนี้ได้ เพราะว่าตรงนี้เขายกสูงนะครับ เวลาเอาแก้วเอาอะไรวางก็ไม่ติด อันนี้สะดวกสบายนะครับแอร์เป็นแอร์ auto ถ้าเราเซตอุณหภูมิเรียบร้อยแล้วเนี่ย เห็นไหมมันจะขึ้นคำว่า auto นะครับ หรือเราจะปรับเองก็ปรับพัดลมแอร์ได้เอง ปรับอุณหภูมิได้เองนะครับ แต่อันนี้เราเปิดโหมด auto อยู่ ส่วนหน้าจอตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วจากโรงงานมาไม่มี แต่ลูกค้าไปติดเพิ่มมาให้ ผมลองเข้าเกียร์ถอยหลังให้ดูเล่นๆนะครับปั๊บพอเข้าเกียร์ถอยหลังปั๊บเห็นไหมครับ กล้องถอยหลังก็จะทำงานนะครับ ช่วยเรามองได้ในขณะที่เราถอยเห็นไหมอันนี้คือถอยหลังให้ดูเลยจะนะจ๊ะอ่ะ มาเข้าเกียร์กันต่อนะครับ ในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยก็จะเป็นแบบ 3 ก้านนะครับ ก็จับกระชับมือดีนะครับ มีแอร์แบ็กให้ ที่ฝั่งคนขับนะครับ แล้วก็รถคันนี้ใช้งานมาเลขไมล์อย่างที่บอกก็คือใช้น้อยเนาะปีละ10,000 กับ 600 กิโล ซึ่งปกติคนทั่วไปใช้กันอยู่ประมาณปีละ 30,000 ถึง 33,000 กิโลโดยค่าเฉลี่ย อ่ะ อันนี้ถือว่าใช้น้อยกว่าปกติ กระจกมองข้างสามารถพับได้ด้วยไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีปุ่ม central lock ใช้งานง่ายอยู่ที่ประตูคนขับเลย กระจกบานคนขับเป็นออโต้กดครั้งเดียวลงสุดนะครับ แล้วก็เป็นกระจกไฟฟ้าทั้งคัน ปรับกระจกมองข้างก็ปรับได้ด้วยไฟฟ้านะครับ อันนี้ปรับกระจกมองข้างเนาะ ส่วนคันนี้พิเศษก็คือติดกันสาดมาแบบนี้นะครับ สมมติว่าเราต้องจอดรถกลางแดดร้อนๆก็ลดกระจกลงหน่อยนะครับ เพื่อให้อากาศระบายนะครับ วัสดุพวกพวงมาลัยในรถจะได้ไม่เสื่อมนะครับ หรือฝนตกอย่างเงี้ยเราจะแง้มกระจกสักนิดนึงนะครับ เพื่อเอาอากาศภายนอกเข้ามาก็ได้ สมมติว่าเราดับเครื่องนั่งรอแฟนอยู่ไปรับแฟนที่ทำงานอย่างเงี้ย มันก็ไม่ร้อนเกินไปนะครับ ก็แง้มกระจกได้อ่ะแล้วก็พวงมาลัยนะครับ มันสมกับการที่เลขไมล์น้อยหรือเปล่า พวงมาลัยตัวนี้เป็นยูรีเทนนะครับ ถ้าคุณไปดู Nissan Almera ลองบิดดูสักนิดนึงนะครับ พวงมาลัยเนี่ยถ้ารถที่จอดตากแดดเยอะๆนะครับ ตรงนี้มันจะแตกหมดเลยนะครับ เพราะว่าพวกนี้มันเป็นวัสดุคล้ายๆกับยางนะครับ เวลาโดนความร้อนเผาเยอะๆเนี่ย มันจะแตกมันจะกรอบนะครับ แล้วพวงมาลัยมันจะไม่แน่นนะครับ แต่นี้พวงมาลัยแน่นมาก แน่นเปรี่ยเลย ไม่มีถลอกเลยนะครับ ถือว่าพวงมาลัยสมบูรณ์ สมกับเลขไมล์ พวกนี้ก็ไม่มีถลอกเลย ถ้าคุณดู Nissan Almera ไปดูด้วยนะครับ พวกนี้ถลอกไหมนะครับ อันนี้สภาพสมบูรณ์มากเลยแจ่มแจ่มส่วนคอนโซลกลางนะครับ power outlet อยู่ตรงนี้ ถ้าคุณเสียบชาร์จโทรศัพท์ตรงนี้นะครับ คุณสามารถที่จะวางโทรศัพท์ตรงนี้ก็สะดวกดีใกล้มือ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำให้อีก 2 จุดนะครับ ทั้งที่ด้านหน้ามีแล้ว 2 จุดนะครับ ตรงกลางมีให้อีก 2 จุด ถือว่าใส่ใจเอาคะแนนผมไปเลยนะครับ ผมให้คะแนน แล้วก็ด้านหลังมีที่พักแขนด้วยนะครับอ๋อเปิดลงมามีที่วางแก้วน้ำอีก โอ้ย อันนี้สบายสบายมากๆ แล้วก็ที่แผงประตูนะครับสองข้าง อันนี้ไม่มีที่ให้วางแก้วน้ำนะ ผมเห็นด้วยนะครับ ถ้าไปวางที่ประตูเวลาปิดประตูมาเดี๋ยวน้ำมันกระชอกนะครับ แล้วก็สิ่งที่ Amazing มากๆ คือเนี่ย เห็นไหมว่าด้านหลังคือมันกว้างจริงนะครับ ไม่ว่าคุณจะตัวใหญ่แค่ไหน 180 190 เนี่ยผมว่านั่งนะครับ เข่าไม่ติดขาไม่ติดหัวไม่ติดนะครับ คือเป็นรถครอบครัวขนาดย่อมๆที่ช่วยคุณประหยัดน้ำมันได้จริงๆแหละสำหรับ Nissan Almera เนี่ยคันนี้เป็นรถมือเดียวจากป้ายแดงนะครับ ผลิตปี 2012 แล้วก็มาจดทะเบียน 18 ตุลา 2555 ก็คือปี 2012 นะครับ แล้วก็ลำดับที่ 1 เป็นคุณณพัชกร มหัฒนาภิรัตน์ วันที่ 24 สิงหาคม 65 ซึ่งปีวันเดือนปีของวันที่ถือกรรมสิทธิ์ที่เป็นลำดับที่ 1 เนี่ย อันนี้ไม่ตรงกับวันที่จดทะเบียนนะครับ ถ้าอยากรู้ให้ไปดูหน้า 18 นะครับ สอนกันบ่อยๆเลย ตอนนี้ปัจจุบันเลขทะเบียนคช1952 สุราษฎร์ธานีอ่ะไปดูหน้า 18 ซิว่ารถคันนี้เป็นไงมาไงนะครับ ไปซื้อรถมือสองต้องรู้ประวัติรถกันด้วยนะ เป็นรถใครอะไรยังไงนะครับอ่ะ อันนี้ 26 กันยา 61 นะครับ ปี 61 ไม่ใช่ปีจดทะเบียนนะ มีการโอนกรรมสิทธิ์จากธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน ธนาคารไทยพาณิชย์จะโอนให้ใครไปไม่ได้ครับ นอกจากลูกค้าที่ผ่อนรถกับเขาอยู่ ผ่อนหมดแล้วเขาถึงจะโอน เท่ากับว่ารถคันนี้ครับจดทะเบียน 18 ตุลา 55 ณ วันนั้นเนี่ยธนาคารไทยพาณิชย์ต้องเป็นเจ้าของอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็จนผ่อนหมดนะครับ ปี 61 เนี่ย ธนาคารไทยพาณิชย์ถึงจะโอนให้ลูกค้า แล้วก็ 15 สิงหา 65 มีการย้ายปลายทางไปจังหวัดสุราษฎร์ แล้ว 24 สิงหา 65 เนี่ย ก็มีการรับเข้าเป็นป้ายสุราษฎร์ ก็คือเขาจะบอกว่าย้ายมาจาก เห็นไหมว่าย้ายมาจากกรุงเทพ เดิมทีทะเบียนคอระฆังสอเสือ 452 ใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้ก็มาใช้ป้ายสุราษฎร์แทน แสดงว่ามีการโอนแค่ครั้งเดียวคือธนาคารไทยพาณิชย์เป็นผู้โอนนะครับ ก็รถมือเดียวครับ เพราะว่าไทยพาณิชย์โอนแค่ครั้งเดียว และนี่คือผู้ที่ผ่อนรถตั้งแต่ป้ายแดง เข้าใจไหม ถ้าไม่เข้าใจก็ฟังซ้ำอีกรอบนะ ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมถึงต้องย้ายมาเป็นป้ายสุราษฎร์ ถ้าคุณดูคลิปผมหลายๆคลิปนะ ในเพจรถมือสองยูสไมล์คาร์คุณจะเห็นเลยป้ายสุราษฎร์ทั้งนั้น เพราะร้านผมอยู่ที่สุราษฎร์ธานีไง เวลาจัดไฟแนนซ์อะไรพวกนี้มันสะดวกมันง่าย ลูกค้าทำประกันภัยชั้นหนึ่งตลอดด้วยนะครับดูง่ายๆเลยขออนุญาตปิดรายละเอียด นี่นะครับ ให้ดูแต่ชื่อ นี่ชื่อตรงตามเล่มทะเบียนเป๊ะเลยที่บอกว่ารถมือเดียวนะครับ ก็ทำประกันภัยชั้นหนึ่งมาตลอด ถามว่ารู้ได้อย่างไรว่าเป็นประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับรายละเอียดรถถูกต้องเนาะ Nissan Almera คศ452 คือทะเบียนเดิมของเขานะครับ ก่อนที่เขาจะขายรถให้ผมแล้วผมแจ้งย้ายมาเป็นป้ายสุราษฎร์โอเคเนาะอ่ะรู้ได้ไงเป็นประกันภัยชั้นหนึ่งลองดูนะครับ เบี้ยประกันภัยตามความคุ้มครองหลักเห็นไหมนี่นะครับ 17,158 แล้วก็เบี้ยประกันภัยตามเอกสารแนบท้ายอีก 3,415 นะครับ รวมทั้งหมด 17,000 บวกกับ 3,000 กว่าบาท ก็รวมเป็น 20,000 เนาะ ถ้ารวม 20,000 เสร็จแล้วคุณมาดูส่วนลดประวัติดีเห็นไหมส่วนลดประวัติดี10,000 กว่าบาทเว้ยเฮ้ยแสดงว่าลูกค้าไม่ค่อยเคลมนะครับ อาจจะมีเคลมที่ผมบอกว่ามีทำสีประตูซ้ายขวาเท่านั้นเอง แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณไปชนหนักๆมาเคลมเยอะๆประกันภัยเขาไม่ให้ประวัติดีนะครับ เผลอๆปรับเบี้ยเพิ่มด้วยนะครับ ฉะนั้นเบี้ยประกันภัยลูกค้าจ่ายจริงแค่10,000 กว่าบาทเอง จาก 20,000 กว่า เหลือจ่ายแค่ครึ่งเดียว แสดงว่าลูกค้าใช้รถค่อนข้างดูแลดี คิดดูดีรถ 10 ปียังทำประกันภัยชั้น 1 ต่อเนื่องอยู่เลยอะแต่อันนี้ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ประกันภัยหมดอายุแล้วนะ เพราะว่าลูกค้าขายรถให้ผมนะครับ เขาก็ไม่ต่อประกันแล้วเนี่ยวะ30 เดือน 8 65 ก็คือเพิ่งหมดไปเมื่อเดือนสิงหาเดือนที่แล้วเอง
ซึ่งรถคันนี้หลังจากที่เข้ามาผมก็ตรวจสอบสภาพว่ามีอะไรบ้างควรจะต้องเปลี่ยนควรจะต้องดูแลรักษาเพื่อให้คนต่อไปเอาไปใช้ได้อย่างสบายใจไม่ต้องเอาไปแล้วเอาไปซ่อมเลยเนาะปรากฏว่าก็มีน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์กรองแอร์กรองอากาศสายพานพัดลมลูกปืนล้อทั้ง4ล้อเวลาวิ่งแล้วมันดังวูบวูบแบบนี้นะครับอันนี้คือทำให้หมดแล้วนอกเหนือจากนั้นเรื่องความปลอดภัยเรื่องผ้าเบรกก็ยังหนาอยู่จานเบรกก็ยังเรียบอัตราเร่งเครื่องยนต์ต่างๆก็ยังดีอยู่นะครับยางก็มิชลินก็ยังปีใหม่อยู่พูดง่ายๆว่าระบบทุกระบบทั้งไฟฟ้าเครื่องยนต์ช่วงล่างเบรกยางแบตเตอรี่ทุกอย่างดูให้หมดแล้วนะครับว่ามันพร้อมใช้ในสิ่งที่มันใกล้จะเสื่อมผมก็จัดการให้หมดแล้ว เอาไปใช้ได้เลยดีปะ
อย่าลืมไปดูเรื่องโครงสร้างกันด้วยนะครับ โครงสร้างดูไม่ยากครับ อย่างเช่นฝากระโปรงหน้าเนี่ย เวลาถ้าเราปิดฝากระโปรงหน้าลงมาเนี่ย มันจะมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ถ้ารถมันชนตรึบฝากระโปรงหน้ามันจะยุบนะครับ ถ้าฝากระโปรงหน้ามันยุบไปเนี่ย มันมีอยู่2ทาง ก็คือจะซ่อมหรือจะเปลี่ยน ถ้าจะซ่อมเนี่ยต้องเคาะนะครับ เมื่อไหร่ที่มีการเคาะนะครับ เส้นพวกนี้จะไม่ตรงคมชัดแบบนี้นะครับ แล้วพวกซีลตะเข็บเส้นนูนนะครับ ตัวเนี้ยนะครับ มันจะหายไปนะครับแต่ตรงนี้เส้นตรงคมชัดอย่างนี้แสดงว่าฝากระโปรงหน้าเนี่ยไม่มีการพับการยับหรือมีการเสียรูปนะครับ ดังนั้นบอกได้เลยว่าดูตามฝากระโปรงแล้วไม่ชนแน่นอน อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดในกรณีที่ชนหนักมากๆตุ้มมันยับเยอะนะครับเขาจะไม่เสียเวลาเคาะเขาจะเปลี่ยน เมื่อไหร่ที่เปลี่ยนพวกสติกเกอร์มาตรฐานของผู้ผลิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอร์คำเตือนต่างๆมอก.พวกนี้จะไม่มีอยู่ ดังนั้นถ้าเราดูเส้นสายฝากระโปรงนะครับความตรงคมชัดของการปั๊มขึ้นรูปจากโรงงานเนี่ยไม่มีตรงไหนบิดเบี้ยวนะครับ แสดงว่าฝากระโปรงไม่เคยซ่อม แล้วก็สติกเกอร์ยังอยู่ แสดงว่าไม่เคยเปลี่ยนนะครับ อย่างนี้สบายใจได้ว่ารถไม่ได้ชนแน่นอนนะครับ แต่ว่าเรื่องของการเก็บสีภายนอกอาจจะมีบ้างนะครับ ต้องบอกแบบนี้อ่ะมาดูน็อตบานพับตัวล่างไม่ขยับนะครับ แต่ตัวบนเป็นไงบ้าง ตัวบน ตัวบนก็เหมือนจะนะครับ เหมือนจะมีขยับบางๆ อันนี้จะดูยากนิดนึง เหมือนจะมีขยับบางๆนะครับเอามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ว่าฝากระโปรงเคยขยับไหม ตัวล่างไม่ขยับเลยเห็นไหมครับ แต่พอมาดูตัวบนเหมือนจะเห็นไหมเหมือนจะมีขยับบางๆนะครับ ถ้าขยับบางๆอย่างนี้เป็นไปได้ว่าเขาขยับเก็บสีนะครับ ว่าเขาขยับเก็บสี ทีนี้มาดูเรื่องของซับข้างกันบ้าง ตัวเนี้ยผมจะให้ความสำคัญนะครับ มันจะเป็นแขนข้างที่มารับแก้มข้างนอกอีกทีหนึ่ง อันนี้ถือว่าเป็นโครงสร้างหลักให้มาดูด้วยนะครับ จุดอาร์คคมชัดเห็นไหมอันนี้คือการต่อเหล็กจากโรงงานนะครับ จุดอาร์คคมชัดแบบนี้ แบบนี้ถือว่าปกตินะครับ เบ้าโช้คเห็นไหมจุดอาร์คคมชัดนะครับ ถ้าชนมามันจะเป็นไง ไอ้ตรงเนี้ยมันจะบิด มันจะพับ มันต้องดึงครับ ทั้งดึงทั้งเคาะนะครับ ถ้าดึงเคาะเรียบร้อยเสร็จแล้วมันจะยังยับอยู่ เขาก็จะโป๊ปิดไอ้รอยยับยับแล้วเขาก็พ่นสีทับ โอเคปะหรือถ้าเปลี่ยน ถ้าเปลี่ยนมันก็จะมีริ้วรอยการจี้หรือการเชื่อมใหม่จุดอาร์คมันจะไม่ดูสบายตาแบบนี้โอเคเนาะอ่ะดูเบ้าโช้คขวาดูเบ้าโช้คซ้ายเห็นไหมจุดอาร์คยังอยู่นะครับเห็นไหมครับพวกจุดอาร์คการประกอบจากโรงงาน การปั๊มเหล็กจากโรงงานจะต้องมีความคมชัดเห็นไหมครับอย่างเงี้ยคือปกตินะครับซับในแขนข้างรูกลมก็คือกลมร่องทุกอย่างคมชัดแบบนี้มาดูคันหน้านะครับ จุดอาร์คยังอยู่เห็นไหมจุดอาร์คยังอยู่นะครับรูกลมก็กลมจุดอาร์คยังอยู่นะครับรูกลมกลมรีรีจุดอาร์คยังอยู่นะครับเท่ากับว่าคานหน้าเนี่ยปกติแล้วมาดูหัวแชสซีหัวแชสซีไม่มีการจี้หรือเชื่อมใหม่นะครับไม่มีการจี้หรือเชื่อมใหม่อย่างเงี้ยคือปกติอันนี้คือคานหน้านะครับที่เป็นตัวรับแรงเวลาชนเนี่ยมันจะชนมาโดนคานหน้าก่อนเลยนะครับ มาดูตรงนี้นะครับไม่มีรอยจี้เชื่อมใหม่นะครับอันนี้คือมาตรฐานโรงงานแบบนี้เลย แบบนี้สบายใจได้นะครับเส้นสายตรงคมชัดนะครับไม่มีผุนะครับไม่เคยน้ำท่วมมาก่อนอันนี้สบายใจได้เลยไม่ได้ชนแต่ฝากระโปรงหน้าเนี่ยน่าจะมีการขยับกับเก็บสีมานิดๆหน่อยๆอาจจะมีอะไรหล่นใส่นะครับ มาดูกันต่อนะครับมาดูน็อตบานประตูนะครับดูน็อตบานประตู หน้านะครับน็อตบานประตูหน้าที่เป็นตัวยึดประตูเห็นไหมครับ มีรอยถลอกไหมไม่มีนะไม่มีนะครับน็อตแก้มหน้า เห็นน็อตแก้มหน้าไหมน็อตแก้มหน้าไม่มีการขยับนะครับถ้าเกิดว่ามีการขยับก็อาจจะ มีเบียดมีอะไรเก็บสีแต่อันนี้ไม่มีนะครับจุดอาร์คเป็นไงบ้างจุดอาร์คของประตูหน้าขวาปกตินะครับโครงสร้างตัวนี้ถือเป็นโครงสร้างหลักนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรมาดูนะครับกลอนประตูไม่เคยถอดไม่เคยขยับนะครับแล้วก็มาดูตัวนี้สติกเกอร์ทุกอย่างยังอยู่ในสภาพที่ปกติสมบูรณ์ไม่มีปัญหานะครับมาดูกันต่อ นะครับ น็อตประตูไม่มีการขยับเห็นไหมไม่มีการขยับนะอันนี้บานหลังนะครับแล้วก็อาร์คจอประตูเป็นไงปกติคมชัดนะครับ แล้วก็กลอนประตูปกติไม่มีการขยับนะครับ แล้วก็มาดูฝาท้ายอันนี้ไม่มีการขยับนะครับ อันนี้ยึดฝาท้ายนะครับแล้วก็เส้นสายของฝาท้ายเป็นไงตรงคมชัดแบบนี้ถือว่าใช้ได้นะครับถือว่าใช้ได้เลยมีความตรงคมชัด แล้วมาดูตรงยางอะไหล่กันนะครับยางอะไหล่เป็นไงบ้าง จุดอาร์คต่างๆเห็นไหมปั๊มโลโก้ต่างๆทุกอย่างยังอยู่ในสภาพดีนะครับไม่มีสนิมเลยแหละ ไม่มีสนิมเลยนะครับอันนี้สบายใจได้เส้นสายต่างๆคมชัดแบบนี้ใช้ได้เลยครับใช้ได้เลยคันนี้นะครับแล้วก็ดูซีลบานประตูปั๊บปกตินะครับนี่ไม่มีการขยับนะครับแล้วก็อาร์คจอประตูเห็นไหมก็จะมีความคมชัดแบบนี้นะครับแล้วก็น็อตยึดประตูเห็นไหมครับไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับเห็นไหมครับ สียังเต็มอยู่แล้วก็มาดูสุดท้ายกันนะครับมาดูสุดท้าย นี่ไม่มีการขยับนะครับอันนี้แม้กระทั่งน็อตบานพับก็ไม่มีการขยับนะครับ ถ้าดูด้วยตาเปล่านะครับ ประตูหน้าซ้ายขวามีเก็บสีมาแล้วนะครับ แต่ไม่ได้ชนหนักแน่นอน เพราะว่าน็อตไม่ได้ถอดนะครับน็อตไม่ได้ถอด ดังนั้นเนี่ยถ้าไม่ได้ถอดน็อตเนี่ยก็แสดงว่ามันไม่ได้เปลี่ยนประตู หรือมันไม่ได้ถอดประตูไปเคาะ เพราะว่าถ้าเขาจะเคาะจริงๆเนี่ยเขาต้องถอดประตูไปเคาะ มาเคาะติดกับรถอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยมีเก็บสีผิวๆแน่นอนนะครับ มีเก็บสีผิวๆฝากระโปรงหน้าประตูหน้าซ้ายขวานะครับ แต่ว่าการันตีเลยว่าโครงสร้างหลักเนี่ยแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ ไม่ชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมตัดต่อแน่นอน อย่างนี้ซื้อได้เอาได้ เลขเครื่องเลขถังจะต้องตรงในเล่มทะเบียนนะครับ ซึ่งอันนี้รับประกันได้เลยว่าตรงแน่นอน 1,000,000%นะครับ เพราะว่าตรวจเช็คให้ก่อนที่จะซื้อแล้ว ส่วนเลขเครื่องเนี่ยมันจะอยู่ด้านใต้ มันจะดูยากสักนิดนึงนะครับ มันจะอยู่ด้านใต้ตรงนี้ นะครับ ดูยากนิดนึง คือเอากล้องส่องลงไปไม่ได้อะเนาะ โอเค แต่ว่าตรวจสอบให้แล้ว 1,000,000%จ้ะ
ก็สำหรับวันนี้ในการรีวิว Nissan Almera คันนี้นะครับ ก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะเก็บรายละเอียดให้กับทุกคนได้นะครับ ต้องขอโทษด้วยถ้าเกิดว่ามุมกล้องหรือว่า อะไรมันจะขัดใจขัดหูขัดตานะครับ เพราะว่าฝนมันตกจริงๆ แต่ถ้าใครสนใจรถคันนี้ครับ ผมการันตีให้เลยว่ามันจะเป็นรถที่ทำให้คุณมีความสุขและสบายใจได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าคันนี้ผมก็ตั้งใจคัดมาแล้วแหละว่ามันเป็นรถมือเดียว แล้วก็เป็นรถที่ลูกค้าดูแลรักษาดีนะครับ โครงสร้างหลักเนี่ยก็คือเดิม แล้วก็ปรับสภาพให้มันพร้อมใช้ได้อย่างดีที่สุดนะครับ แล้วก็คันนี้เลขไมล์น้อยด้วย วิ่งแค่ปีละประมาณ10,000 กับ 600 โลเอง ถือว่าได้รถที่สดๆ ไมล์น้อยๆ โครงสร้างดีๆนะครับ แล้วก็ปรับสภาพให้พร้อมใช้แล้วด้วยอ้อลืมบอกไปรถคันนี้ผมสปาภายในซักเบาะฟอกพรมฆ่าเชื้ออบโอโซนให้แล้วนะครับ เรื่องของสุขอนามัยภายในรถไม่ต้องกังวลใจนะครับ แล้วก็ช่วงล่างก็ทำการพ่นกันสนิมให้แล้ว เคลือบแก้วภายนอกให้แล้วด้วยนะครับ นอกเหนือจากนั้นภาษีเนี่ยผมต่อให้เป็นเดือนตุลาคมปี 66 ก็คือปีหน้าให้แล้วด้วยนะครับ หมายความว่าใครก็ตามซื้อรถคันนี้ไปเนี่ยไม่ต้องต่อภาษีใช้ยาวไปถึงตุลาคมปีหน้าไปเลย ก็อีกปีกว่าๆนะครับ กว่าคุณจะต้องเสียเงินไปต่อภาษีอีกทีหนึ่งแล้วก็หลังจากออกรถจากผมไปเนี่ยผมก็รับประกันหลังการขายให้ 1 ปีนะครับ แล้วก็ถ้าคุณใช้ไปครบ 10,000 กิโลเนี่ยเอารถเข้ามาหาผมนะครับ ผมถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีให้อีก 1 ครั้ง แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ไกลเนี่ยก็ถ่ายน้ำมันเครื่องใกล้บ้านได้นะครับ ไม่ต้องลำบากแค่ถ่ายรูปส่งบิลมาผมโอนตังค์ให้นะครับ ก็ ไม่ได้ขอให้เชื่อนะครับ แต่ว่าขอให้เลือกให้ดี ซื้อรถมือสองทั้งที มันไม่มีอะไรสำคัญไปมากกว่าการได้รถที่คุณภาพดี และเป็นรถที่ประหยัดที่คุณจะไม่ต้องไปบานปลายกับมันทีหลังนะครับ คันนี้ขาย 259,000 บาท แล้วก็ถ้าคุณมีประวัติเครดิตดีก็ออกรถจบเลย 19,000 บาท ผ่อนเดือนละ 4,900 บาท ถ้าเกิดว่ามี ถ้าเกิดว่าไหวนะครับ แนะนำเลย ไม่ผิดหวัง ถ้ารถคันนี้ยังเป็นรถที่ไม่ถูกใจคุณ เพราะว่าคนเราชอบไม่เหมือนกันใช่ไหม คุณก็รอดูรถคันต่อไปก็ได้ แต่สำหรับใครที่ชอบการรีวิวแบบนี้นะครับ ชอบในการที่ผมให้ข้อมูลแบบนี้ ก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ หรือไม่อย่างน้อยก็ช่วยกดแชร์ให้หน่อย ช่วยทำอะไรก็ได้ให้ผมรู้ว่าคุณกำลังดูอยู่ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ในงานที่ทำ โอเค ขอบคุณมากไปแล้ว แล้วเจอกันใหม่เจอกันใหม่บ๊ายบาย นี่ยางมิชลินด้วย โอ้ยางแพงปี 2022 โอ้ยางใหม่ใช้ยาว